คนเดียว จะพาไปดูลิงอลังอุตังหน่อย
เรามาเที่ยวสวนสัตว์ไลออนปาร์คอยุธยาครับวันนี้ พาลูกมาเที่ยว นะครับมาเปิดโลกทัศน์ เปิดหูเปิดตา ขนาดไหนสวยนะครับยิ่งใหญ่สถานที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับสวยงามมาก
เดี๋ยวเราจะไปดูแสดงโชว์ลิงด้วย
เดี๋ยวเขาจัดสถานที่ได้สวยงามมากๆเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวต้องไปซื้อแผ่นนี้ไปใส่ตอนนั้นที่บ้าน เดี๋ยวซื้อบัตรก่อนวันนี้มาซื้อบัตร สัญลักษณ์ไลออนปาร์คก็จะเป็นรูปสิงมีสิงโตนะครับเป็นประติมากรรมสิงโตอยู่สองตัวด้านหน้านะ ก็อยู่ฝั่งซ้ายตัวหนึ่งฝั่งขวาตัวหนึ่งนะครับสิงโต
โอ้รถติดไป
ยังหนุ่มๆอยู่เจ้าของ ครับตอนนี้เรามาซื้อบัตรนะครับที่ซุ้มบัตรก็ราคาก็ไม่แพงนะครับผู้ใหญ่100 บาท เด็ก50 บาทนะครับ
มา
สวนหินนะครับสวยมากนะครับเป็นสวนปาล์ม สวนหินนะครับจำลองขึ้นมาสวยจริงๆ ถ้าได้ไปทำที่บ้านสุดยอดเลย สุดยอดเลยครับสวย
ไปนู่นแล้ว
งามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ว่างก็อยากให้มาชมมาดูครับไม่ไกลครับที่อยุธยานี่เองนะครับภาชีครับข้างวัดหลวงพ่อรวยนี่ สุดยอดเลยนะครับเจ้าของเป็นนักธุรกิจบ้านหลังใหญ่มากเลย อากาศร้อนหน่อยนะต้องมาซื้อร่มหน่อย เราได้มาแล้วนะครับ200อันนี้อันใหญ่ นะครับตุ๊กตาก็มีสวยเลยสัตว์นะครับ เด็กๆก็สนใจตุ๊กตาตัวเล็ก มาข้างในแล้วนะครับ สวยมากเลย ด้านในนะ
ไปจ้า
ก็มีหลายซุ้มนะครับเป็นสะพานเหล็กอย่างนี้ก็สวย
มา
ฮะ มา ครับ เป็นซุ้มไลออนปาร์ค น้ำตก สวยงามมากครับ
พาไปดูรถม้ากัน เขียว ลงล้อ ลงล้อ พอคันละ300 บาทพอ
นะ
ได้คันละ300 บาท
โอ้โหนี่รถมาสวยนะ
อยากขี่แม่ เพราะแต่ตอนไหนอยากขี่รถม้า
สุดยอดเลยหล่อแล้วฮะรถมาสวย family ของเราวันนี้ได้ร่มสีเขียวใบใหญ่เลย มาสวนสัตว์อยุธยาปาร์คนะครับ คุณลูก
ยีราฟจะไม่เห็นยีราฟสักตัวเลย
คนเดียวเลยเดี๋ยวนี้เราจะไปดูอะไรนะ
ยีราฟ
เราจะไปดูยีราฟก่อนนะครับ
ตั้งแต่หนูมาหนูยังไม่ได้เห็นยีราฟเลย
เดี๋ยวลูก
อันนี้บ่ออะไรอ่ะ
ฮะนี่ไงตรงนี้ไงยีราฟอยู่ฝั่งนี้
ทางค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูยีราฟก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็มาที่คอกยีราฟแล้ว โอ้ยอยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากเลย เขาไม่กลัวนะ ครับ
รับดีรับพี่เบาพี่เบา
เอาให้อาหารเลยลูก
พี่เบาพี่เบา
น้องพีคให้อาหารแล้ว
ดินดับ
เอายืนยืนให้มาดิลูก
พึกไปดิลูกพึกไปดิ
นี่ไงตรงนี้
คุณแม่ให้อาหารแล้ว
จะลองให้ดูแม่
เขากินอะไรลูกแครอทเหรอ
แครอทเอาพอ
โอเค
เอาให้น้องยีราฟ
ให้พ่อให้หน่อย
อ่ะ น้องยีราฟน้องยีราฟ
ให้อาหารยีราฟกันนะฮะ สุดยอดเลย ครับ
โอ้ตัวกันเล่น
ตัวสูง
อันนี้พี่เก็บ
เขาใกล้ชิดกับคนมากเลยนะ ชิม ชอบกินแครอทนะฮะวันนี้เราให้แครอท
มันก็ไม่มีอะไรให้มันกินหรือเปล่าน่าจะเป็นน้ำ
นะ สุดยอดเลยครับ
น่ารักจัง
ยีราฟมีอยู่หลายตัวทีเดียวนะ
ตัวอันนั้นมันหลุดอันนึงอ่ะที่มีป้ายตรงนั้นอ่ะพ่อลองหันไปดูสิ
เหรออ่านว่าอะไร
ตรงนั้นน่ะที่มือตรงนั้นอ่ะ
โอเคมีหงส์ดำหงส์ดำ
มีทั้งหน้าทั้งหลัง
กำลังเดินมาหงส์ดำ
ดูยืดมือแบบไม่ทำอะไรอ่ะ
อันนี้หงส์ดำนะครับเพื่อน
ดำกินอะไรเป็นอาหาร
ๆสวยเลยนะครับหงส์ก็คล้ายๆห่านนะ กินหญ้ากินอะไรทั่วไปอาหารทั่วไป นะครับหงส์ดำผมเคยเห็นแต่หงส์ขาวนะครับก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ แปลกดีเหมือนกันเพื่อน สวยดีนะครับสวยดี ตรงคอกับหัวเขานี่สุดยอดเลยเป็นสัญลักษณ์เลย
เสือ
โอ้คอยาวมากเลยหงส์
อะไร ก็ไม่
ตอนนี้มาดูตรงอีกัวน่านะครับเป็นกิ้งก่ายักษ์
ตัวนั้นก็มี ตัวใหญ่
นะครับเดี๋ยวมาดู
ใช่สีส้มตัวใหญ่มากอ่ะ สีส้ม
นี่ไงอีกัวน่า
พ่อดูสีส้มดิตัวใหญ่โคตร
นะ โอ้โหมีหลายสีหลายตัวเลย
ดูตัวนั้นเหมือนสัตว์ประหลาดเลยน้องอุ่นทิ้งกา
นี่ครับ สีส้มเดียวตัวใหญ่นี่ครับสีส้มเลยตัวนี้
ใหญ่ใหญ่มากอ่ะ
แล้วก็มีเพื่อนเป็นตัวสีเขียว
มันแฝงตัวได้อ่ะมันสามารถเปลี่ยนสีได้ตัวเนี้ย
เดี๋ยวลูก
มันสามารถเปลี่ยนสีได้
เขาปรับสีให้มันเข้ากับธรรมชาติเลย
ไปทุกคน ไปต่อทุกคน ไป
เมียแคทเหรอ
ตรงนี้เป็นแพะแคระนะครับเป็นแพะแล้วก็เล็กกว่าแพะธรรมดาอีกคือแพะแคระ
มีไก่ด้วย
นี่ฮะอันนี้ตัวเล็กมากเลย
แล้วไก่มาจากไหน
อันนี้คือตัวเต็มวัยเขาแล้วนะครับนี่แต่เขาก็เล็ก
ไก่พ่อไก่ดูไก่
ไก่ป่าก็มีไก่ป่าก็มี นะครับแพะแคระโอ้โหน่ารักทีเดียว
มีแพะด้วย
ชอบไหมลูกแพะชอบไหม
อันนั้นแพะแกะ
แพะแพะแคะแพะแคะ
แพะแกะ
ตัวเล็กน่ารักทีเดียว
เพราะมีคนมานอนมีตัวมานอนตรงนี้อีกหนึ่งคน
เหรอ
แม่หนู ให้อาหารเต่าไปแล้ว
ชอบไหมพึกชอบไหม น่ารักนะ หมูน่ารักนะครับผสมระหว่างขาวกับหมูป่าแล้วเนี่ยดูแล้ว ตัวละน่ารักทีเดียว นะฮะทานแครอท ยอดเยี่ยมเลยนี่แม่หมูคุณแม่หมู นี่คุณลูกหมูครับ คุณแม่หมูนะครับคุณลูกหมูน่ารักเชียว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว คอกนี้มีหลายตัวทีเดียวนะครับ จะให้อาหารเต่านะครับ
เป็นเต่าพันปี กัน
กินแล้วเอาหย่อนใส่ปากเขาเลยดิลูกเดี๋ยวเขามาแล้วนะ หย่อนใส่ปากเขาเลย เยี่ยมเลยกินแล้ว พี่เต่าทานผักบุ้งแล้ว เอาเลยลูกเอาเลย นั่นแหละลูกค่อยๆหย่อนเข้าปากเขา <laughs> เนี่ย แล้วพี่เต่ามาแล้วพี่เต่า กินผักกาด
ดาว ดาวทำไมไม่ได้ ด้วย
ครับครอบครัววังคำ family ของเราให้อาหารเต่าอยู่นะครับตอนนี้ ตัวใหญ่ดีมากเลยอ้าวขี่หลังกัน กินแตง